ก่อนจะทำแบบฝึกหัดต่อไป คุณครูจะมาสอนเด็กๆอ่านพยัญชนะไทยนะคะ
เดี๋ยวเด็กๆนะคะหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาเปิดมาที่หน้าสองค่ะ พร้อมนะคะ เด็กๆกำมือแล้วก็ยื่นนิ้วชี้ออกมาเดี๋ยวอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะอาชี้ไปที่ตัวแรกค่ะกอไก่ ขยับนิ้วไปค่ะขอไข่ ขยับมือต่อไปนะคะขอขวด ต่อไปค่ะคอควาย ขึ้นแถวใหม่เลยค่ะคอคน คอระฆัง งองู จอจานฉอฉิ่งชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิงดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ต่อไปนะคะหน้าที่สามนะคะแถวแรกตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัด ภาษาไทยเล่มนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเขียนคอควายนะคะคอควายเขียนอย่างไรเด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะจับดินสอขึ้นมาค่ะ จุดไว้ที่คอวงกลมนะคะ ม้วนหัววงกลมไปข้างหลัง ขึ้นไปข้างบนลงไปให้ถึง เส้นบรรทัดสีดำนะคะ ไม่ต้องยกมือนะคะลูกลากขึ้นแล้วก็โค้งลงไปถึงเส้นบรรทัดสีดำนะคะเด็กๆทำแบบนี้ทุกแถวให้ครบทุกตัวนะคะทำให้สวยๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ หยิบสีตามจินตนาการนะคะที่หนูชอบนะคะขึ้นมาระบายสีคอควาย ระบายให้สวยงามนะคะแล้วเด็กๆระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ชี้ไว้ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะคอควาย คอควาย คอควาย เด็กๆอ่านแบบนี้ให้ครบทุกแถวนะคะ
เด็กๆคะเราทำแบบฝึกหัดภาษาไทยสองเล่มแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆมาทำใบงาน ใบนี้พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
ใบงานสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ รูปภาพที่หนึ่งแถวข้างหน้า รูปคอรักคัง เด็กๆเอาดินสอมาจุดตรงจุดสีดำแล้วมองหาซิคอรักคังแบบนี้เพื่อนของเขาอยู่ไหนคะ เจอหรือยังลูก เจอแล้วลากเส้นลงไปเลยค่ะ รูปภาพที่สองรูปอะไรคะ งองู เก่งมากเลยค่ะ เอาดินสอจุดไว้ตรงจุดสีดำนะคะ ลากลงไปเลยค่ะ ไปให้เจอเพื่อนเขานะคะ รูปภาพที่สามจอจาน เด็กๆเอาดินสอจุดไว้ ลากเส้นขึ้นไปเลยค่ะ รูปภาพที่สี่ชอชิง เอาดินสอจุดตรงจุดสีดำ หาที่ชอชิงอยู่ไหนนะ ลากขึ้นไปเลยค่ะ รูปภาพสุดท้าย รูปภาพอะไรคะ รูปภาพชอช้าง เก่งมากเลยค่ะ เอาดินสอจุดตรงจุดสีดำ แล้วลากไปหาช้างอีกตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆระบายสีที่เราชอบนะคะคอระฆัง สีอะไรก็ต้องระบายเพื่อนเขาให้สีเหมือนกันนะคะ ระบายแบบนี้ให้ครบทั้งหมดเลยนะคะลูก เด็กๆทำได้ไหมคะ อ้าวเด็กๆเก่งนะคะทำได้นะทำสวยๆนะคะ
เด็กๆคะช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ อย่าออกไปตากฝนนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่สบายได้นะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ